ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วสินะ เราจะชวนเจมี่ไปเดทดีไหม ถึงเขาจะพูดออกมาชัดเจนว่าชอบเรา แต่เขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาได้ไม่นาน เขาจะชอบเราจริงๆหรอ หรือเราก็แค่คนคั่นเวลาเท่านั้น ไม่ไม่ นี่ฉันกำลังคิดบ้าอะไรอยู่นะ เราต้องเชื่อเขาสิ ถ้าเขาเปิดใจที่จะชอบเรา คนเก่าก็แค่คนเก่าแล้วนะ เบค แกโอเคปะเนี่ย เห็นยืนเหม่อนานละ แกคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ฉันแค่คิดว่าจะชวนเจมี่ไปเดทในวันคริสต์มาสอะ แกคิดว่าเจมี่จะไปกับฉันปะ ฉันว่าไปนะ เจมี่ดูเข้าหาแกซะขนาดนั้น ไม่ไปก็แย่แล้ว ไม่ มันก็ไม่แน่นะ ไม่รู้ล่ะ ต้องลองชวนก่อน แล้วแกมีอะไรจะเล่าให้ฉันฟังปะ เรื่องอะไรก่อน ก็กับรุ่นพี่คนนั้นน่ะ ยังไง เก็บเงียบเชียวนะ ก็ไม่มีอะไรนะ ฉันก็แค่ได้คบกับพี่เขาแล้วแค่นั้นแหละ เฮ้ย จริงดิแก ไม่เห็นเล่าอะไรให้ฉันฟังเลย น้อยใจนะเนี่ย คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ พี่ใครคะ ทำไมพี่ถึงมาทำดีกับหนูล่ะ
ทำไมอะ ไม่ดีเหรอคะ
เปล่า ไม่ใช่ไม่ดีหรอกค่ะ หนูแค่อยากรู้ว่าทำไม
พี่ก็แค่อยากทำอะ เพราะว่าโซอี้น่ารักไง
แล้วพี่ไม่คิดว่าการที่ทำแบบนี้หนูจะหวั่นไหวบ้างเหรอคะ
ก็อยากให้หวั่นไหวนะ
ถ้าหวั่นไหวแล้วไงต่ออะ
พี่ก็จะหาแฟนให้ไง
ฮะ หาแฟนให้หนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาอะค่ะ เอาใครมาเป็นแฟนหนูก็ไม่รู้
แล้วถ้าเป็นพี่ล่ะ เราจะโอเคไหม
เรื่องก็เป็นงี้แหละ ก็เลยได้เป็นแฟนกัน อ๋อ มุกพี่เขาโคตรแพรวพราวเลยว่ะแก ใช่แก และฉันก็ชอบด้วยสิ คนที่หยอกเย้าเก่งแบบเนี้ย <laughs> โอเค โอเค ฉันเห็นแกมีความสุขฉันก็ดีใจละ วันคริสต์มาสเนี้ยต้องถึงคิวแกแล้วล่ะ ฉันก็อยากให้ถึงคิวฉันนะ แต่ฉันยังไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ กลัวเขาไม่ชอบ ของแบบนี้มันต้องลอง แล้วอีกอย่างนะ เพื่อนฉันสวยน่ารักขนาดนี้ ถ้าเขาไม่สนใจก็แล้วแต่เถอะ โอเค คุยกับแกแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
พ่อจะโทรมาถามว่าช่วงปีใหม่ลูกจะกลับบ้านหรือเปล่า
กลับสิคะพ่อ แต่หนูอาจจะกลับหลังวันคริสต์มาสนะคะ
โอเคโอเค แล้วลูกจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่าก่อนกลับบ้าน
น่าจะไปนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน ถ้ารู้แล้วหนูจะโทรไปบอกนะคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วง
โอเค งั้นพ่อไม่กวนลูกแล้ว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรนะ นั่งเฉยๆอะ แต่เมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกับพ่อมา
พ่อโทรมาว่าไงบ้าง
พ่อโทรมาถามว่าปีใหม่เราจะกลับบ้านหรือเปล่า
อ๋อ แล้วปีใหม่เธอกลับบ้านหรือเปล่าล่ะ
ก็คิดว่าจะกลับนะ เราไม่ได้เจอพ่อมา3-4 เดือนแล้วอะ
อ๋อ เธอว่างป่ะตอนเนี้ย
ว่างนะ นายมีอะไรหรือเปล่า
ฉันอยู่ข้างล่างอะ ลงมาหาหน่อย
อยู่ข้างล่างเหรอ
อืม
โอเคโอเค เดี๋ยวเราลงไปนะ หวัดดี
หวัดดี
อืม นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ฉันผ่านมาแถวนี้พอดี แล้วฉันก็คิดถึงเธอด้วยก็เลยมาหา
งั้นก็ดีเลย ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายอยู่พอดี
จะถามอะไรเหรอ ถามมาได้เลย
คือวันคริสต์มาสนายไปไหนหรือเปล่า
ไม่ได้ไปนะ ปกติฉันก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วอะในเทศกาลนี้
อ๋อ แล้วถ้าฉันจะชวนนายไปเที่ยวในวันคริสต์มาสนายจะไปหรือเปล่า แต่ไม่ได้มีแค่ฉันหรอกนะ มีโซอี้แล้วก็พี่ไคเดนด้วย
ได้สิ ถ้าไปกับเธอจะที่ไหนฉันก็อยากไปทั้งนั้นแหละ
งั้นเอาเป็นว่านายตกลงแล้วนะ
ครับ แล้วที่ที่อยากจะไปมันอยู่ที่ไหนเหรอ
จริงๆยังไม่แน่ใจเลยอะ ฉันกับอี้กำลังหาที่พัก แต่ว่าอยากได้ที่หนาวๆอะ ให้มันเหมาะกับวันคริสต์มาสหน่อย
อืม ไปบ้านฉันไหมล่ะ พ่อฉันซื้อบ้านตากอากาศไว้แต่ฉันไม่ค่อยได้ไปหรอก
เฮ้ย จริงดิ
อืม
แบบนั้นก็ดีเลย เราจะได้มีที่พักกัน
งั้นเอาแบบนั้นก็ได้ แล้วจะไปวันที่24หรือว่าวันที่25ล่ะ
ไปวันที่24ก็ได้นะ ไปถึงจะได้พักผ่อน แกว่าชุดนี้เป็นไงบ้างอะ ก็น่ารักดีนะ แต่ฉันว่ามันดูเด็กไปอะ แต่ก็น่ารักดีนี่นา แล้วชุดนี้อะ เฮ้ย ชุดนี้เหมาะกับแกมากเลย ฉันก็ชอบนะชุดเนี้ย แกจะใส่ชุดนี้ไปไหนอะ ยังไม่รู้เลย อาจจะใส่ไปเที่ยวกับแก ไม่ก็อาจจะใส่กลับต่างจังหวัด อ๋อ ฉันก็กลับ ไม่กลับนี้โดนบ่นแน่ๆเลย ถึงเวลานัดแล้วนี่ ทำไมเบคกี้ยังไม่มานะ เจมี่โทรถามให้หน่อย โห บ้านพักตากอากาศของนายนี่มันน่ารักตะมุตะมิมากเลยอะ จริง ฉันเห็นด้วย งั้นพวกฉันเอาของไปเก็บก่อนนะ
โอเค
แล้วจะให้พวกฉันนอนกันห้องไหนอะ
ห้องทางขวาฉันให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดให้แล้ว แล้วก็ของที่พวกเธอฝากซื้อฉันก็ให้แม่บ้านจัดการให้แล้วนะ
โอ้โห เจมี่ของเราใจป๋าสุดๆ ใครได้เป็นแฟนนี่ต้องฟินมากแน่ๆเลย จะเป็นคนแถวนี้ไหมนะ บ้าแก เซลอะไรเนี่ย <laughs> ไปเก็บของกัน แกอะไปพูดอะไรแบบนั้น เอ้า ฉันก็แซวไปงั้นแหละ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกินกันดี ทำทั่วๆไปนั่นแหละ ของก็ให้เจมี่ซื้อมาหมดแล้ว ก็ต้องมาดูอีกทีว่าของที่ให้ซื้อมาครบหรือเปล่า จะได้ทำถูก โอเคโอเค แบบนั้นก็ได้
พี่มีความสุขมากเลยที่ได้อยู่กับหนูในวันคริสต์มาส
หนูก็เหมือนกัน มีความสุขมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ฉันไปคิดทบทวนมาแล้ว สิ่งที่ฉันได้ทำลงไปก่อนหน้านี้มันแย่มากจริงๆ แต่หลังจากที่ผ่านพ้นวันนี้ไป ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ที่รักทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำไรค่ะ
มีความสุขจัง
เขามีความสุขมากกว่าอีก
ทำไมมายืนตรงนี้ล่ะ ไม่หนาวหรอ
ก็หนาวนะ แต่ฉันก็ชอบเพราะว่ามันหนาวเนี่ยแหละ
เบ็คกี้
หึ
เมรี่คริสต์มาส
เมรี่คริสต์มาสเจมี่
ฉันขอคุยอะไรกับเธอหน่อยได้ไหม
อันนี้ซีเรียสป่ะ หน้านายดูโคตรเครียดเลยอะ
ไม่ ๆ หน้าฉันดูเป็นแบบนั้นจริงหรอ
อืม หน้านายดูเป็นแบบนั้นจริงๆ
มันก็อาจจะซีเรียสก็ได้นะ
โอเค แล้วสรุปเรื่องที่จะคุยคืออะไรเหรอ
เธอจำได้ป่ะ ที่เธอบอกว่าเธอจะจีบเราอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ฉันว่า
ว่า
ฉันว่าเธอไม่ต้องจีบแล้วล่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ฉันทำอะไรผิดเหรอ หรือว่านายไม่โอเคตรงไหน
เปล่า เธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก
แล้วทำไมล่ะ
ฉันว่าเรามาคบกันเลยดีกว่า
ฮะ นี่นายขอฉันคบจริงๆเหรอ
อืม ฉันว่าจีบกันไปจีบกันมามันเสียเวลา
เอ้ย
สรุปว่าไง
อืม นายช่วยขอใหม่หน่อยได้ไหม
ได้สิ เบกกี้ เรามาคบกันนะ
โอเคค่ะ